สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชม ผู้เข้ามาติดตามมาชม สมบัติดั้มซิ่งนะครับ เอ้ย มาพบมาข้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พาพี่มาชมพี่น้องมาชมทีมงานทรัพย์สถิตครับ หรือว่าเสี่ยเหล็กนะครับมื้อนี้ ฟูโซ่ โอ้สุดจัดเลยพี่น้อง อ่าเทิงเกี่ยวเขาเทิง แลนดินครับมื้อนี้ทีมงาน เอ้าเจ้าฟอร์ด อ่า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์พี่น้อง ตามไปดูตามไปดู โอ้ขันเสียงลมฟืดฟืดฟาดฟาดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยลมแห้งครับ ก็อยากเว้าเลยครับเอ้ยลมนี่สุดยอดเลยครับลมแห้ง สมองกันครับ เออ เอาจัดเต็มกองเลยครับ นะ รถไถมาแต่งทางให้เนาะครับ เอา เป็นผู้โซ่ครับ หก เอ็ม หก เอ็ม หกหนึ่งนะครับนี่ ผู้โซ่ไฟเตอร์พี่น้อง ผู้บ่าวทางบ้านหนองฟ้าเนาะครับ อ่าเพิ่นเอาคู่สาออกเนาะครับ มั่งคู่สาเนาะครับ อยู่บ้านพักเพียงพ้วยครับมื้อนี้ กับทีมงานทรัพย์สถิตพี่น้อง เอาเทิงเอาดินเทิงแลนดินเทิงเอารถมาเกี่ยวเขาให้เพิ่นนะครับเจ้าของนะ เจ้าของนะว่าบ่ท่านมีผู้มาเกี่ยวให้ว่าซั่นเสี่ยเหล็กได้ไปเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวแล้วครับ พูดพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลงไปถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ สองร้อยสิบแรงมา หก เอ็ม หกหนึ่งนะครับ ฟูโซไฟเตอร์พี่น้อง เอามั่งเอาคู่สาไปถมทีนะครับไว้ถ่ายยกบ้านพี่น้อง นิ่มๆครับนิ่มๆ เอาร้อยเจ็ดสิบห้าได้มาครับเพิ่นนี่ สมอเงิน รถประจำทีมงานทรัพย์สถิตแล้วครับ โซเฟอร์แมคโครนี่ยังบ่ทันรู้จักเนาะครับว่าเป็นไผ หรือจะเป็นโซเฟอร์เซี่ยว อ่าบักเซี่ยวมันมึน ยังบ่ทันแน่ใจพี่น้อง โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย เสียงฟืดฟืดฟาดฟาดกะ ขอโทษขออภัยด้วยครับ อ่าลมแห้งอีหลีพี่น้อง อ่าเป็นอุปสรรคอีหลีกับการ ถ่ายทำวิดีโอพี่น้องลมแห้ง อ่าบางคลิปผมต้อง ลบถิ่มเลยครับ อ่ามาทีเดียวได้สองอย่างพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเสี่ยเหล็กนี่ คุ้มครับ จัดเต็มกล้องเลยพี่น้องโอ้ โหโอ้โห อ่า มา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  เท่ขนาดพี่น้องเอ้ย ไฟเตอร์นะครับ แล้วพี่น้องรถเกี่ยวอยู่ฟังคุณครับคุณ เปิดเปิดโยพี่น้องคุณ เดี๋ยวทรนง นะครับ มีรถดำแลนอยู่สองคันพี่น้องมื้อนี้ อายุครับ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าเนาะครับ โคมัตสุรุ่นห้าพี่น้อง รุ่นพิมพ์นิยมเนาะครับ อ่านิ่ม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  อ่าเทบ่ไกลพี่น้อง วางยี่สิบเมตรนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าขยายที่ ขยายที่ปลูกเฮียนเนาะครับ อ่าเหลียมุมนี่บ่ท่านได้ลงนะครับแต่ว่าฝั่งนั้นเพิ่นลงไว้แต่ปีว่างหันพี่น้อง อ่ามื้อนี้เป็นมื้อเลือกตั้งพี่น้องอ่าผมก็ใส่สิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ อ่า พี่น้องผู้ใดบ่ท่านได้ไปเลือกตั้งก็ไปเลือกตั้งเด้อพี่น้องเอ้ย ไฟเตอร์นะครับมิตซูบิชิ ฟูโซไฟเตอร์ สองร้อยสิบแรงม้าครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง อืม หลังจากเสร็จเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกันแล้วพี่น้อง ก็หันมาทาง แลนดินแลนหิน อ่าให้พี่ให้น้องนะครับ อ่าผู้เพิ่นหมานเขาหมานน้ำเนาะครับเพิ่นก็มาถมที่ อ่าไว้ให้ลูกให้หลานไว้ถ้าปลูกเงี้ยนเนาะครับ นี่เดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่บ้านพักแพงพ้วย นะครับตำบลภูเงิน อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง สมองเงินนะครับร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับ อ่ามีรถดำสองคันครับมื้อนี้ อ่าทีมงานยังบ่ทันพร้อมเนาะครับ แล่นสองคันไปก่อนเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเสียบรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพ้อกันไหมครับ อยู่ดีสำบายสู้หูสู้คนพี่น้อง อ่า โศกโศกมันมันเนาะครับ สวัสดีครับ